สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และวันนี้ค่ะเก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรุ่นรถค่ะ Ford Everest นะคะ ตัวนี้เป็น Everest Wildtrak ค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 210 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ แล้วก็เป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะคะ พร้อมเกียร์ไฟฟ้า เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ สำหรับตัวรถที่พามาให้ชมนั่นแน่ ไม่มีสีนี้ค่ะ อันนี้ลูกค้าทำการ wrap นะคะ wrap เป็นสีเทาแรมโบหรือเทาแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ รอบคันเลย แล้วก็อะคริลิกด้านบนค่ะ Wildtrak ตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Everest Wildtrak เลย แล้วก็วันนี้ค่ะนี่ชุดแต่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่ๆ Everest รู้จักกันดีอยู่แล้วค่ะ เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเอง ประกอบไปด้วยชิ้นงานเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ พี่ๆค่ะ กระจังหน้ามีซี่อย่างนี้เลยใหญ่ ๆนะคะ ตะแกรงตัวนี้ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้อย่างดีเลย มีตัวไฟ LED ค่ะ 3 จุดที่กระจังหน้าแบบนี้ และตัวนี้มีกล้องค่ะ 360 องศาที่กระจังหน้าแบบนี้ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องเลยนะคะ ทดสอบแล้ว ไฟ LED ค่ะ ทั้งซ้ายและขวาทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีมาให้กับกระจังหน้าชุดแต่งของ Victor เลย ไฟหน้าค่ะเป็น Matrix LED มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตาไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวให้แบบนี้เลย สำหรับอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor ชุดนี้ นั่นก็คือตัวกันชนหน้านั่นเอง ตัวนี้นะคะทำสี เนียนเลย สีเดียวกับที่ไป wrap มาเลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นตัวสีเทาแรปเตอร์หรือเทาแลมโบนั่นเองนะคะ ชายกันชนก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานค่ะเป็น LED ระบบด้านหน้าของรุ่นนี้มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินนะคะ มีระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control มีมาให้ครบเลย ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ พี่ๆมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ วันนี้ก็คือทำเป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้เลย และคันนี้ค่ะ ล้อ เปลี่ยนนะคะ ล้อตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นขนาดรอบวงก็คือ 20 นิ้ว เป็นแม็กสีดำเงานะคะเวกเวลนั่นเอง แล้วก็จับคู่กับยางโตโยค่ะ ตัวนี้เป็นยาง AT นะคะ ซีรีส์ยางตัวนี้ 275 55 R 20 ค่ะ ใส่แล้วกำลังสวยเลย ในส่วนของตัวแก้มข้างตัดสีเทากาไฟค่ะคีบระบายความร้อน กระจกมองข้างเดิมไม่ได้สีนี้นะ ตอนนี้ทำการแรปเช่นกันนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ค่ะ กล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ระบบ Blind Spot ค่ะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์กระพริบแสงสีส้มนั่นเองที่กระจกมองข้างนะคะ มีมาให้เลย ด้านบนค่ะราวหลังคา ตัวนี้เดิมๆไม่ได้เป็นสีดำแบบที่พี่ๆเห็นอยู่เนาะตัวนี้ทำการแรปค่ะ เพื่อให้คุมโทนนั่นเองเนาะวันนี้ก็ โทนของเขาก็จะเป็นเทาตัดดำนั่นเอง มาดูต่อที่กระจกบ้างค่ะ ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้เลย ชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยนะคะ มือเปิดค่ะ ตัวนี้ก็ทำการ wrap เช่นกันนะคะ wrap สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ก็คือเทาแลมโบนั่นเองมาพร้อมระบบ smart keyless ค่ะ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Wildtrak ตัวนี้มีมาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาจากโรงงานเลยบันไดข้างค่ะ ตัดด้วยชายบันไดที่เป็นสีเงินพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับ ช่วงล่างไม่พูดไม่ได้เลย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Everest เลยนะคะ Ford Everest ช่วงล่างก็คือเป็นวัดลิงก์นั่นเอง มาดูต่อค่ะ ชิ้นบนสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์ตัวนี้ค่ะก็อยู่ในชุดแต่งวิกเตอร์เช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น part เสริมเนอะสำหรับชุดนี้ค่ะ ถ้าต้องการก็คือสามารถแจ้งได้เลยค่ะ นี่ วันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาค่ะ ไฟ LED ค่ะ Signature นะมีมาให้พร้อมคาดท้ายมีอะคริลิกด้านในตรงคาดท้ายให้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า เบาะแถวที่ 3 ปรับพับไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งชุดนี้ประทับตาเลยวิกเตอร์แบบนี้ค่ะ ตัวนี้เลือกรูปแบบนะคะ ในส่วนของตัวท่อเป็นท่อคู่ ซ้ายและขวาแบบนี้เลยค่ะ มีไฟตัดหมอกหลังมาให้ค่ะ มีระบบเตือนกันชนด้านหลัง ระบบ ช่วยเบรกนะคะ ตัวนี้มีมาให้แล้วก็คันนี้ด้านบนเห็นไหมเอ่ย นี่ moonroof ก็มาค่ะ แน่นอนไม่มีไม่ได้นะคะ ตัวนี้พี่ๆน่าจะชอบนะคะ หลายๆท่านเนาะก็เวลาขับรถนะคะไป แคมปิ้งเนาะหรือว่าไปแบบพวกตามดอยบอกเลยฟินสุดๆเลยค่ะพี่ๆถ้าท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกกันอีกครั้งตัวนี้สีนี้ที่เห็นอยู่ไม่แน่ใจว่าในกล้องสีเพี้ยนหรือเปล่าแต่ว่าตัวจริงน้องสวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีเทาแรมโบหรือเทาแรปเตอร์เรานั่นเองค่ะ ถ้าชอบก็คือต้องแจ้งเพราะต้อง wrap เนาะแล้วก็พี่ๆท่านใดถ้าต้องการนอกเหนือสีจากสีเทานี้ก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ ทุกรูปแบบการตกแต่งสามารถนำไปแต่งได้กับรถ Ford Everest ทุกรุ่นเลย ชอบคลิปนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วและชอบสามารถส่งให้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะ ขึ้นไว้แล้วด้านล่าง เบอร์โทร ID Line ค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีค่ะปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วฝากพี่ๆเอ็นดูช่วย กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย